มาร แปลว่าผู้ฆ่า มีกิเลสมาร เทวปุตตมาร ขันธมาร กิเลสมารคืออารมณ์ชั่ว อารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้า มันเศร้าหมอง ที่เราจะเอาชนะมัน มันก็หาทางแกล้งไม่ให้ชนะมัน ถึงเวลาอารมณ์เผลอ มันเป็นอย่างนั้นน่ะใช่ไหม ค่อยๆข่มมันนะ ไอ้ตัวมารมันจะเข้ามาตัดทอนความดีเรา คิดอยากจะด่าพระ อยากจะด่าเจ้า อยากจะด่าพระพุทธเจ้า อันนี้เรารู้สึกตัวก็ข่มใจ นี่มารเข้าแทรกจิตน่ะ แสดงว่าจิตละเอียดลง ถ้ามาถึงจุดนี้ แสดงว่า จิตละเอียด เราเริ่มจะชนะมันใช่ไหม มันจะเอาลงนรกไม่ได้ มาหาทางแกล้งให้เราเผลอ ก็เป็นกันหลายคน จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราจับอารมณ์ใจละเอียดขึ้น จะดีขึ้นน่ะ โดยเฉพาะชนะจิตได้ หมายความว่า อารมณ์มันสูงไป มันดึงลงไม่ได้แล้ว คือถึงที่สุดแล้ว ขันธมารคือร่างกาย เวลาที่เราจะทำความดีให้เกิดขึ้น มันจะป่วยไข้ไม่สบาย ปวดโน่นเจ็บนี่ มันหาทางกลั่นแกล้งเรื่อย พระท่านบอกว่า อกุศลเก่า ตัวอกุศลเดิม ไอ้ตัวอกุศลนี่มันจะดึงเราลงนรกให้ได้ ความดีนี่เขาจะต้องดึงขึ้นสูงให้ได้ก็แย่งกัน พอเข้าช่วงกลางมันทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ เหลืออย่างเดียว หาทางด่าพระถึงจะลงนรกได้ ในเมื่อเรารู้สึกขึ้นมาเราก็ขออภัยพระใช่ไหม หลวงพ่อเคยเป็น เป็นเอาสามปีทั้งๆที่เป็นพระนี่แหละ ก็นึกว่าเป็นแต่ฉันที่ไหนได้บานเลย เรารู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็ขอขมาพระเมื่อนั้นนะ เมื่อเวลามันเข้าสิง เราก็เคลิ้มไปตามมันเป็นเรื่องของมัน แต่ว่าถ้าเราชนะตัวนี้ได้แล้ว มันดึงเราลงนรกไม่ได้แน่นอน นี่นะ มันช่วงสุดท้ายนะ ถือว่าเป็นอันดับสุดท้าย เราเรียกอะไร เทกระเป๋า เทสงครามกระเป๋ากับมันใช่ไหม